เนี่ยก็เป็นวันดีครับเพราะว่าเนี่ยมีโอกาสได้มาร่วมงานกับน้องๆทั้งสามคนเลโก้เนี่ยเขาจับเราเนี่ยมาอยู่ด้วยกันสามคนได้เนี่ยถือว่าใช่จับปูใส่กระด้งมาอยู่ด้วยกันสามคนได้ถือว่าเก่งมากๆนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายเลยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันเพราะว่าเนี่ยเขามีกิจกรรมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบสี่
ใช้คำว่าจับ เออ อ่า
มกราคมเลยทีเดียว
แล้วพี่อบจะมาไหมฮะ
มาครับผมผมมาอยู่แล้วผมเป็นคนที่แบบว่ามันยังเป็นวัยเด็กอยู่
อ่า มากับใครอ่ะ
อะไรนะ
มาใครอ่ะ
มาคนเดียว
เออ เกาหลีไม่เห็นไปคนเดียวเลย
อะไรนะ
เกาหลีไม่เห็นไปคนเดียวเลย
รู้ได้ไงว่าไปคนเดียว ผมก็ไม่ได้บอกนะผมอยู่ที่ไหน
อ๋อเหรอ ไป เออ
ยังไงทริปทริปนี้ใครเป็นคนจัดฮะโอ้
อะไร อะไรนะครับ
ทริปนี้ใครเป็นคนจัด
อะไรนะครับ
ทริปนี้ใครเป็นคนจัด
ทริปนี้โอเป็นคนจัด
อ่า
คือโอจะบอกว่าปกติครับทุกๆปีเนี่ยคือทุกๆสิ้นปีเนี่ยโอจะมีโอกาสที่จะได้ไปเกาหลีอยู่แล้วเพราะว่าโอมีเพื่อนอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกเนี่ยเราก็เออเขาเรียกว่าอะไรล็อกคิวไว้เผื่อว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราแบบเออจะทำงานแต่คือไม่มีงานจ้างไง
อ๋อ อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็เลยว่างแล้วก็เลยแบบเออไปเกาหลีดีกว่า
เออ ก็เลยพาแฟนไปเปิดตัวกับเพื่อนที่นู่น
อะไรอ่ะเพิ่งไปพูดถึงอย่างนั้น
แต่หลายคน
ไม่
อ่ะแต่หลายคนเข้าไปเออไปเทียบ
หลายคนเอาภาพไปชนกัน
เออ
กัน
ครับ
สรุปแล้วไงไปด้วยกัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยโอบอะมีโอกาสได้ไปใช่ไหมโอก็เลยแบบว่าอ่ะชวนหน่อยละกัน
แล้วเพื่อนเยอะแยะไม่ชวนทำไมต้องชวนปรางอ่ะ
เอ้าเพื่อนเราชวนนะเราชวนเพื่อนเยอะแยะเลยพีพีบิวกินเนี่ยเขาติดนะติดเขาดาวนะ
แต่ปรางว่างคนเดียวเหรอ เออ เออ
ใช่เจเจต้าเหนึ่งอยู่อังกฤษนะ
อ่า
เพื่อนเราหมดแล้ว
อ่า
อ่า
ใช่เราก็เลยบอกว่าเออ
ชวนแฟนเลย
ไม่อย่าเพิ่งดิเราก็บอกใจเย็นก่อนเราก็บอกว่าเออไปเกาหลีไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เพื่อนเขาอยู่เกาหลีพอดีมีคนไปเกาหลีเยอะแยะเลย
อ่า อ่า อ่า
เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราอาสานำเที่ยวเอง
เออ
เขาบอกว่าเกาหลีหวานมากจริงไหม
เกาหลีหวานมากอะไรของหวานเต็มไปหมดเลยนะ
เออ
ขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยอย่าไป
แต่เราหวานกว่า
เราหวานอยู่แล้ว
เออ
หมายถึงตัวเราอ่ะเออ
เออ
หลายคนแซวว่าทำไมจะต้องใส่หมวกใบเดียวกัน
หมวกใบเดียวกันนะครับคราวที่แล้วเขาเป็นคนพูดใช่ไหมว่าเขาซื้อก่อน
เอ่อ
รอบนี้ผมซื้อก่อนแล้วผมใส่ก่อนเลย
เออ
ไม่ใช่หมวกใบเดียวกัน
ไม่ได้ตั้งใจใส่คู่กันใช่ไหมพี่โอ
ไม่ไม่ได้ใส่คู่กันนะ
บังเอิญเหรอ
ไม่บังเอิญคือมันมีความชอบคล้ายๆกัน
อ๋อ
โอ้ item คู่อ่ะคือเขาก็ชอบบ่นผมอยู่ทุกวันนะว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกว่า
เออ อ๋อแสดงว่าคุยกันทุกวันเลย
ไม่เขาบ่นบ่นอยู่ที่นู่นทุกวันว่าเออ
อ๋ อ
แล้วมันผลัดกันถ่ายรูปจริงไหม
ผลัดกันถ่ายรูปครับเราก็จะต้องบอกว่า skill
skill
skill การถ่ายรูปของเราเนี่ย
เอ่อ
มันเก่งไง
อ่า
อ่า เป็นที่ชื่นชอบเป็นชื่นอกของเขา
ใช่แต่จริงๆแล้วปกติอย่างที่บอกนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายคนเลย
อ่า
เราถ่ายแต่วิวอย่างเดียวเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็ถ่ายแต่วิว
อ่าเรามีนางแบบเนาะ
ช่วงนี้มันมีโอกาสแบบปกติผมเป็นคนชอบถ่ายคนนะครับ
อ่
อ่า
ใช่เพราะว่ามีคนแบบว่าเออให้ถ่ายแล้วก็แบบอืม
า อ่า อ่า
เราจะเขาเรียกว่าอะไรเค้นศักยภาพของเราออกมาให้ได้ดีที่สุดใครใครก็พูดว่าสวย
อ่า
อ่า
แล้วเราอ่ะ
อะไรนะ หน้าสดก็ยังสวยอยู่เราทุกคนเห็นเราทุกคนเป็นพยาน
แล้วนางแบบคนนี้นี่สรุปยังไง
นางแบบคนนี้นี่สรุปยังไงก็เป็นนางแบบไง
ไม่มันพัฒนาไหม
เอายิงตรงเลยเหรอ
เออตรงเลย
มันเกินคำว่าเพื่อนไหม
เออ
มัน ปีใหม่แล้วเหรอ
ปีใหม่คนใหม่สถานะใหม่
อ่าก็จริงๆแล้วก็คืออยู่ในสถานะที่แบบว่ากำลังพัฒนาอยู่
อ๋อ
หมายถึงพัฒนาก็คือเราไม่อยากเร่งรีบอะไรเราก็คือเหมือนกับว่าพยายามศึกษากันแล้วก็พยายามแบบว่าเรียนรู้อะไรที่แบบว่าเราไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยก็พยายามทำให้มันแบบว่าดีขึ้นอะไร
เออ เอางี้แต่ว่าโอบกำลังจีบ
ไปไปครั้งเอาไปครั้งนี้ ไปไปไปครั้งนี้เรียนรู้อะไรกันบ้าง
โอบกำลังจีบเหรอ
อะไรนะครับ
ไปครั้งนี้เรียนรู้อะไรกันบ้าง
โหเยอะเลยคือเหมือนกับว่าอยากหมายถึงว่าจริงๆแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปอยู่ไปเจอเพื่อนเขาเขามาเจอเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราได้เห็นมุมมองอะไรต่างๆของเขาเยอะแยะมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงอย่างนี้นะแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตยากเลย
เออเรียกว่าเป็นสถานะเออกำลังจีบหรือว่าต่างคนต่างจีบ
ก็จีบแบบไม่จีบไง
อ่า
ยังไงอ่ะ
ก็เพลงเขาไงจีบแบบไม่จีบไงแล้วตอนนี้รู้ตัวยังอ่ะ พูดเล่นเราก็เป็นการศึกษากันอยู่ไม่เร่งรีบ
อ่ะแล้ว อาซะตอนนี้ เอส เอ็ม เอส ทางบ้านส่งมาถามว่าสรุปว่าจีบต่างคนต่างจีบกันมีต่างคนต่างจีบกันหรือว่า
เฮ้ยทางบ้านเข้ามาเลย
ต่างคนต่างจีบกันหรือว่ามันรู้สึกดีแล้วมันแบบสารภาพ
คือผมว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแหละครับมันก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆคือเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงคือผมรู้สึกว่าคือเราอ่ะเราโตแล้วอ่ะเราก็อยากจะคือผมเป็นคนที่คบใครครับไม่ได้หมายถึงว่าเราแบบเรามองหาใครเราไม่ได้มองแค่ว่าคนที่แบบ
อยาก เออ
สองสามปีเลิกอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนที่มอง
อนาคต
มองอนาคตเราอยากจะมั่นใจกับคนคนนี้หรือว่ามั่นใจกับคนที่เข้ามาในชีวิตของเราให้ได้นานที่สุดเราถึงจะ
เออ
ยืนยันสถานะได้
เออ รู้ใจตัวเองตอนไหน
รู้สึกตอนไหน จริงๆแล้วมันก็คงเป็นพี่ๆทุกคนกับทุกๆคนแหละที่ทำให้มีโอกาสได้คุยกันอะไร
จริงเหรอ ไม่กองเชียร์มีมีส่วนเหรอทำให้คน
กองเชียร์มีส่วนกองเชียร์นี่ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรแรงขับเคลื่อนสำคัญ
อ๋อไม่เอาจริงใจเธอมันไปแล้วหรือเปล่าแล้วเธอเอาตรงเนี้ยเป็นข้ออ้าง
ไม่ ไม่จริงๆแล้วปกติก็คืออย่างที่ผมบอกนะว่าเราเราตอนที่เราทำงานร่วมกันเราแทบจะไม่มีแบบว่าคือเราเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆคือพอมาวันหนึ่งอ่ะคือเหมือนกับทุกคนชงกันเข้มสุดๆเลยอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
เราก็แบบว่าเออไม่ได้อย่าเพิ่งยังไม่ได้ลองคือก็บอกว่าเออเนี่ยเธอมันเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็มีโอกาสได้คุย
อุ้ยฉันเธอด้วยเหรอเรียกฉันเธอเหรอฉันเธอ
ไม่พูดดีกว่า
เออ
ไม่แล้วเรา
กำไรหลุดแล้ว ไม่ไม่อันนี้อันนี้ของตัวเอง
อ๋อ
เป็นเรื่องละ
เรื่อง
พี่จอย
ว่าจับผิดทุกอย่างไม่ได้
ครับผม
แล้วเราได้พูดความในใจให้เขาฟังไหมว่าเรา
เหงื่อแตกอีกแล้วเหงื่อแตก อะไรนะครับ
เราได้พูดความในใจให้เขารับรู้ไหมว่าเรารู้สึกกับเขาอย่างไง
ไม่จริงๆแล้วผมว่าเขาน่าจะรับรู้ได้แหละผมก็รับรู้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
เรารับรู้อะไรได้
เรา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 ดูอะไรได้
เรารับรู้ได้ว่ามันเป็นมวลความรู้สึกดีๆอ่า
เวลาเวลาเราอยู่กับเขาหรือว่า moment ที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเรามีความสุขแบบว่าคนนี้น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่ครับมันก็มีความสุขแหละมันก็มีความหมายถึงว่าการที่วันหนึ่งที่มีคน support เราวันหนึ่งที่มีคนแบบว่าเออ
เราแบบชอบ
โอเคกับสิ่งที่เราเป็นอะไรเงี้ยมันก็ดีครับ
แล้ววันนี้ปางวันวันนี้ปางรู้ไหมว่าเราจะมาสารภาพรัก
ชอบอะไรในตัวของเลดี้ปางฮะเออ
เอานี้ก่อนไหมเอานี้
เอานี่ก่อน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 
ฟังน้องก่อนฟังน้องก่อนฟังน้องก่อน
เรารู้ปางรู้ไหมว่า เราจะมาสารภาพรักผ่านสื่อ
ผมไม่ได้สารภาพรักอะไรเลยนะ ผมแค่มาอัปเดตให้ทุกคนฟังว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็มี
อ่า
เดี๋ยวพี่ๆอาจจะได้เจอเขาเร็วๆนี้
คือเราเราเป็นฝ่ายชายเราก็ต้องพูดก่อนถูกไหม
เออเราต้องพูดก่อนใช่
ผมยินดี ผมโอเคมากเลย
เออ
เวลากับการที่อะไรอะผมเป็นคนแบบเปิดก่อนอยู่แล้ว
เออวันนี้ก็ถือว่าเราเป็นการเปิดประตูให้ก่อนว่าเออกำลังคุยคุยกันจีบกันอยู่ภาษาบ้านๆอ่า
อ่า ใช่ศึกษากัน ชอบอะไรในตัวเขาเหรอเขาเป็นคนหัวเราะง่ายครับ คือเวลาเรายิง
หัวเราะง่ายเออคนนี้ก็หัวเราะง่ายนะนี่ก็หัวเราะง่ายนะ
เป็นอะไรอะครับ
อันนี้คือเป็นบ้านะหัวเราะเหมือนอันนี้ฉันเป็นบ้านะ
โอ้ ไม่คือเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนหัวเราะง่าย คือเวลาเราเล่นอะไรไปมันเหมือนแบบได้พลังแบบ energy positive มาตลอดเลยเลย
อารมณ์ดี เขาอาจจะฉีดยาก็ได้อาจจะแบบ support support เพื่อนนะเธอ
ฉีดยา อ๋อแต่จริงๆก็คือยิ้มแห้ง
เออ
เดี๋ยวนี้ต้องไปลองถามเขาเองดู
แล้วทีมเกาหลีจะมีรูปคู่ไหมเห็นไหมนอกจากกันเดียวเดียวที่ต้องนักข่าวจะมาประกบคู่อีก
มีอยู่แล้วแต่ไม่ลงอะดิ
ประกบคู่ครับ ยังเราก็อย่างที่บอกไงเราค่อยๆยังไม่ได้แบบรีบอะไรอะไรอย่างงี้เดี๋ยวคนแบบว่าเป็นตู่เป็นตาอะไรกันอย่างงี้ตกใจกันนี่
แล้วถ่ายคู่ไว้บ้างแต่ไม่ลง
ดูกันเอง
ไม่ดูกันเอง แม่เห็นแม่เห็น
อ่า
แม่ใครแม่เราแม่
แม่ผมแม่ผม
เห็นพี่เพื่อนๆเขาไปแซวไหมคะว่าเออเมื่อไหร่จะมีรูปคู่พี่บอย
เออ
เห็นอยู่ตลอดเลย อันนั้นทำงานหนักมากสร้างงานสร้างอาชีพสุด
อ่า
เขาเป็นตัวแทนหมู่บ้านจ้า
ๆ เป็นตัวแทนหมู่บ้านเข้าใจ ใช่ แต่ว่าก็มีโอกาสไง ไปเจอมาแล้วไง
เออ
ก็ได้จบเลย
เออ
ปีใหม่ปีใหม่ซื้ออะไรให้เขาบ้างของขวัญ
ปีใหม่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับ ปีใหม่ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
อ้าว
ก็แค่แบบว่าเหมือนกับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นสิ่งที่เขา request ว่าแบบ อยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ่า
ตอนเที่ยงคืน
อ่า
เออแค่นั้น
ก็แค่นั้นแต่ไม่กี่วันวาเลนไทน์แล้วนะ
แค่นั้น จริงเหรอครับ
เออ
นี่ฮะเลโก้มีดอกไม้อยู่
อ๋อ
มีละครใหม่มีละครด้วยเรตติ้งดีด้วย
อ๋อผมนึกว่าจะไม่ถาม
ขึ้นอันดับหนึ่งไว้ล่าสุดนะเออ
อ่าขึ้นอันดับหนึ่ง Netflix นะครับละครชื่อเรื่องว่านางทาสหัว
เออ
เอ
ทอง
เออ
อ
ใช่ใช่
ช่องวันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวิร์กพอยต์เวิร์กพอยต์เดี๋ยวนี่ไง
เฮ้ย Workpoint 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 กดยี่สิบสาม
คนคนก็คือแบบว่าถอดเสื้อตลอดเลยเออ่เขินไหมเขินไหม
ใช คนถอดเสื้อตลอดเลย
โชว์โชว์เยอะโชว์เยอะ
โชว์เยอะ
โชว์เยอะใช่ครับ ก็คือเล่นเป็นทาสครับผม
เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เล่นเป็นทาสต้องถอดเสื้อครับ
อันนี้ก็ฟิตหุ่นเพื่อเรื่องนี้เลยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับฟิตหุ่น
หายเหนื่อยไหมพี่โอบได้
หายเหนื่อยเลย เพราะว่าแบบได้ขึ้นอันดับหนึ่งของ
ได้ขึ้นขนาดนี้
Netflix อะไรเงี้ย มันก็เป็นแบบว่าความยอดนิยมอะไรเงี้ย
เอ ออย่าลืมติดตามนะติดตามด้วย
เออ เออติดตามใน Netflix เนาะ
อย่าลืมติดตามนางทาสหัวทอง Workpoint กดยี่สิบสามนะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาสองทุ่มห้านาที
ไม่ทันก็ ไม่ทันก็ยังไง
ไม่ทัน rerun ที่ Netflix ได้ครับสี่ทุ่มครับผม
อ่าเปิดช่องวันไม่เจอ
ไม่เจอเดี๋ยวช่องวันไม่เจอเดี๋ยวจะตีช่องวันด้วยเดี๋ยว
ไม่ ครับ ขออนุญาตฝากผลงานไว้อีกนิดนึงครับ
อ่าได้ได้ได้ฝากไปอีกอ่ะ
เพลงใหม่ล่าสุด
เพลงด้วยอ่ะ
ใช่ มีเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ปล่อย อี พี ออกมาเรื่อยๆครับผม
อ่า
ก็คือใครที่แบบว่าคิดถึงกันแบบคิดถึงเสียงของโอบอยากให้โอบมาออกมาปล่อยเพลงอีกเนี่ย
ค่ะ
ปีนี้ได้เห็นแน่นอนโอบจะพยายามทำเป็นอัลบั้มหมด
เป็นเพลงรักไหมเป็นเพลงรักไหม
มีหลายอ่ะมีหลายอย่างเลยคือเราจะเห็นเป็นว่าคือเราถ้าเราฟังตั้งแต่ต้นเพลงจนถึงท้ายเพลงเนี่ยจะเห็นว่าแบบ
อ่า
อ่า
มีการเดินทางความแบบ
อ่า
มีการเดินทางความรักของเรา
collab มา collab ชวนเขามา collab ได้ไหม
อะไรนะครับ
ชวนเขามา collab ได้ไหม
โอ้น่าจะยากครับผมใช่น่าจะยากเพราะหมายถึงว่าผมเป็นศิลปินอิสระไงก็
อ่า
อ๋อเขามีสังกัด
คือพอก็ต้องผ่านกระบวนการค่ายอะไรอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยเลือกว่าแต่งเพลงรักให้เขาแทน
แต่
เราเลือกแต่งเพลงที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราดีกว่า
อ่า
อ่า
อ่ะงั้นก็ดูได้ว่ารักหรือไม่รักดูฟังเพลงโอบ
อะไรนะครับ
ช่วงนี้จะรักหรือไม่รักฟังเพลงของโอบได้
ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
อ่าของเขาชื่อเพลงว่าอะไรนะจีบแบบ
ของเขาแบบจีบแบบไม่จีบ
จีบแบบไม่จีบ
จีบหรือไม่จีบ
ของเรา
เพลงเราชื่อว่า
อ่าเพลงเราชื่อว่า
จีบแบบจีบ
จีบแล้วนะ
รักแบบไม่รักอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เอาใหญ่เลย
สุดท้ายสุดท้ายแล้ว กว่าจะเรียกแฟน
โอ้ยอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับคือเราไม่มีการที่ไปนั่งแบบรีบกำหนดสถานะหรอกเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็อยากจะให้ทั้งคู่มันแบบว่าโอเคที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยพยายามเรียนรู้กันให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างงี้ครับผม ใช่ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.